สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็มีเคล็ดลับดูแลหุ่นมาบอกนะคะ ก็คือหลายๆ คนถามเมย์มาว่าเมย์เนี่ยมีวิธีดูแลรักษาหุ่นยังไงนะคะ ทั้งๆที่เมย์เนี่ยกินเยอะมากแล้วก็กินจุกกินจิกนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยออกกำลังกายด้วย เมย์มีตัวช่วยตัวนี้เลยค่ะ Kna Plus ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ที่บรรจุมาถึง 10 แคปซูลนะคะ ทุกคน แล้วก็เมย์เนี่ยกินตัวนี้เพียงแค่วันละ 1 เม็ดค่ะ จะทานก่อนหรือหลังอาหารก็ได้นะคะ แล้วแบบระหว่างวันเนี่ยถ้าเราลืมกินนะคะ เราสามารถหยิบขึ้นมากินได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะมาช่วยคุมอาการหิวของเรานะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยอิ่มนานมากขึ้นนะคะ แล้วก็ลดอาการกินจุกกินจิกระหว่างวันได้ด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาจะไปเร่งการเผาผลาญในร่างกายของเรานะคะทำให้เราเนี่ยมีระบบเผาผลาญที่ดีขึ้นนะคะ ต่อให้เราออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆนะคะ หรือว่าเดินอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการเผาผลาญที่ดีนะคะทำให้เราเนี่ย มีหุ่นที่ดีนะคะแล้วก็ไม่ต้องออกกำลังกายหนักด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเมย์แนะนำเลยนะคะ Kna Plus ตัวนี้ค่ะ
สารสกัดใน 1 แคปซูลนะคะ มีทั้งใยอาหารจากแอปเปิลนะคะ ส้มแขกเมล็ดกาแฟ แล้วก็ L-Carnitine กระบองเพชร แล้วก็เห็ดหลินจือค่ะ